หลาย ๆ ท่านเด้อค่ะ สอบถามแม่ฟินิกซ์มาว่าเด้อค่ะว่า จากการที่แม่ฟินิกซ์โพสต์คลิปไป หรือว่าเว้าแซวเรื่องการสร้างรายได้ของคลิป reels มันเป็นหยังคือขึ้นทีละเซนสองเซนสามเซนแปดเซนเก้าเซนอีหยังจั่งซี้พี่น้องคะมันเป็นตาไปต่อหรือสิพอส่ำนี้มันเป็นตาสู้ต่อบ่สำหรับคนใดที่เด้อค่ะที่ยังบ่ทันได้เปิดสร้างรายได้กับแบบฟอร์ม Facebook แม่ฟินิกซ์บอกจั่งซี้เด้อค่ะว่าขอให้ทุกท่านเด้อค่ะ มุ่งมั่นตั้งใจลงคลิปสม่ำเสมอเฮ็ดไปโลดค่ะอย่าไปหาท้อเด้อค่ะรายได้นะคะของแบบฟอร์ม Facebook มันว้าวมากนะคะทุกท่านมันมีรายได้มากมายหลายตัวเช่น อาทิเช่นรายได้ดาว รายได้โฆษณา stream รายได้โฆษณา reels รายได้ไลฟ์สด โปรแกรมสมาชิก และโบนัสค่ะพี่น้องบ่แม่นว่าสิมีแต่โฆษณา reels อย่างเดียวเด้อค่ะพี่น้องคะการที่แม่ฟินิกซ์เฮ็ดคลิปอ่าเรื่องรายได้ของอ่า reels มาในช่วงนี้เด้อค่ะแต่ก่อนน่ะค่ะแม่ฟินิกซ์สามารถทำรายได้กับอ่าอ่าคลิป reels น่ะค่ะหลักหมื่นนะคะต่อเดือนนะ แต่มาวันที่เก้าพฤศจิกายน มีการเปลี่ยนแปลงในเพจ ฟินิกซ์ ชาเนล หรือแม่ฟินิกซ์นะคะ ได้มีการกดยอมรับอ่ารายได้ตัวใหม่ของ Facebook ไปนะคะพี่น้อง ณ ปัจจุบันนี้นะคะ ในการลงคลิปของแม่ฟินิกซ์คลิป reels ของแม่ฟินิกซ์มีปัญหาคือหยังฮู้บ่เขาบ่ได้จ่ายแม่ฟินิกซ์ทุกคลิป เพราะหยังฮู้บ่เขาใส่หลักเกณฑ์แบบนี้ค่ะว่าเขาสิจ่ายเฉพาะคลิปที่เข้าเกณฑ์เท่านั้นนะคะ คลิปใดล่ะที่จะเข้าเกณฑ์เฮาสิฮู้ได้ก็ต่อเมื่อเฮาอัปคลิปลงไปแล้วเฮาบ่ได้รายได้ค่ะ ของแม่ฟินิกซ์หลายคลิปค่ะที่บ่มีรายได้ที่วิวเป็นแสนก็บ่ได้เงินวิวห้าหมื่นก็บ่ได้เงินนะคะพี่น้องแต่แม่ฟินิกซ์ก็สู้ค่ะ มันเป็นแบบนี้พี่น้องแต่ก่อนรายได้ของแม่ฟินิกซ์มันก็ถือว่าโอเคพอแต่วันที่เก้ามาอ่ารายได้ของแม่ฟินิกซ์นะคะมียอดวิวสูงแต่มันขึ้นทีละเซนแปดเซนสิบเซนจังซี้พี่น้องมันมันบ่จวดบ่จาดเหมือนแต่ก่อนแต่สำหรับเพจอื่นน่ะค่ะเขาก็ยังปกติรายได้เขาก็ขึ้นจวดจาดคือเก่าแต่บางเพจอะค่ะก็จะเป็นคือจั่งเพจแม่ฟินิกซ์ ชาแนล บัดที่นี้เด้อพี่น้อง ณ ปัจจุบันนี้โฆษณา stream หรือคลิป stream อะค่ะ มันยังตอบโจทย์เฮาอยู่เด้อค่ะ อ่า มีวิวหลักพันหลักหยังเฮาก็เห็น อ่า เหรียญดอลลาร์แล้วพี่น้องคะ ผู้ใดที่เปิดสร้างรายได้โฆษณา stream อ่า ลงคลิป stream มื้อละสองคลิปสามคลิปไปเลยค่ะพี่น้อง รายได้ของ stream มันก็ยังถือว่าโอเค แล้วเพิ่นก็ยังจ่ายหลายอยู่ แม่ฟินิกซ์บ่ฮู้ว่ามันเป็นนำระบบ อ่า หลังบ้าน หรือมันเป็นนำการทดสอบระบบ หรือเขาปรับปรุงยังยังบ่เข้าที่เข้าทางหรือเปล่า แม่ฟินิกซ์ก็สิซอมเบิ่งไปเดือนหน้าและเดือนต่อไปก่อนเด้อค่ะ เพื่อเขาสิจ่ายรายได้ปกติ เพราะตอนนี้เพจของแม่ฟินิกซ์ยอมรับค่ะว่ารายได้โฆษณา reels มันน้อยมากพี่น้อง มันบ่สามารถทำเงินให้แม่ฟินิกซ์ได้ถึงร้อยดอลลาร์ณเดือนนี้เลยค่ะ บอกเลยค่ะว่ารายได้ reels ของแม่ฟินิกซ์บ่ถึงร้อยดอลลาร์ของเดือนพฤศจิกายนนะคะพี่น้องเนาะ ทุกที่นี่รายได้ reels จะทำรายได้มาเหนือของ stream มาเหนือของโฆษณาไลฟ์สดค่ะ แต่ปัจจุบันนี้แม่ฟินิกซ์อาศัยโฆษณาไลฟ์สดอ่าอาศัยดาวแล้วก็อาศัยรายได้ stream ก็พอได้เด้อพี่น้องนะสู้ไปโลดพี่น้องเมื่อวานนี้เงินเดือนแม่ฟินิกซ์ก็ออกแล้วก็ถือว่า อ่าก็ถือว่าโอเคเด้อพี่น้องหลักหมื่นอยู่ค่ะพี่น้องค่ะหลักหมื่นอยู่เนาะอ่าเพราะว่าวิวแม่ฟินิกซ์มันบ่ได้ปังแม่ฟินิกซ์มียอดวิวแค่ สี่จุดสาม ล้านวิวในคลิปนึงแล้วก็อ่าแสนวิวหมื่นวิวหยังเสียค่าไปแต่มาเดือนเนี่ยคลิปล้านวิวแม่ฟินิกซ์บ่แตกเลยค่ะมีแต่อ่าหมื่นวิวเต็มที่คือ เจ็ดพัน เจ็ดหมื่น วิวพี่น้องอ่าอยากให้ทุกคนน่ะค่ะเดินหน้าต่อไปอ่าการเฮ็ดคอนเทนต์แม่ฟินิกซ์อาจจะรู้สึกทำให้ท้อกับแม่ฟินิกซ์ก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะแต่แม่ฟินิกซ์บอกเลยค่ะว่าเฮ็ดไปโลดพี่น้องอ่าอย่างน้อยอะมันเป็นรายได้เสริมเฮามีรายได้เสริมขึ้นมามันก็ยังช่วยอ่าให้กับครอบครัวเฮานะคะได้กินดีอยู่ดีขึ้นเนาะจั่งใดก็สู้ๆเด้อค่ะเด้ออย่าท้ออย่าถอยค่ะพี่น้องค่ะสู้ๆจ้า